สวัสดีครับมาพบกับรายการอีหยังวะ EP เจ็ดสิบเก้า นะครับกระผม รายการอีหยังวะเป็นรายการที่เอาข่าวเรื่องเล่าต่างๆนานาที่เกิดบนโลกนี้นะครับแล้วอ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอีหยังวะแล้วเอาเรื่องนั้นมา react แล้วมาดูมาชมกันในรายการนี้นะครับใครชื่นชอบรายการนี้เจอกันทุกวันจันทร์แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อไม่การเสียเวลานะครับไปดูกันดีกว่าวันนี้มีคอนเทนต์อะไรที่มันอีหยังวะอีหยังวะกันบ้างนะครับไปไปดูกัน โรงพยาบาลสัตว์ถึงกับอึ้งผู้หญิงโทรถามนอนไม่ใส่เสื้อผ้าแล้วหมาขึ้นขี่จะท้องไหมเจ้าหน้าที่แนะนำให้ไปหาหมอนะครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวย่อแล้วก็เนื้อข่าวเต็มเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าเรื่องราวเกิดขึ้นอะไรยังไง <laughs> เรื่องราวเนื้อข่าวย่อๆเรื่องราวนี้ครับหญิงสาวรายหนึ่งครับโทรไปยังโรงพยาบาลสัตว์นะครับเพราะกังวลว่าจะตั้งครรภ์จากการที่สุนัขพันธุ์โกลเด้นของเธอครับขึ้นขี่ขณะเธอนอนเปลือยไม่ใส่อะไรเลยในกลางคืนนะครับเจ้าที่แนะนำให้ไปพบสูตินารีและพาสุนัขไปทำหมันนะครับแต่ผู้หญิงคนเดิมครับยังโทรซ้ำหลายครั้งครับจนกลายเป็นเรื่องพูดถึงในวงการสัตวแพทย์ออนไลน์นะครับชาวเน็ตแนะนำให้เธอพบจิตแพทย์และชี้ว่ามนุษย์ไม่สามารถท้องกับสัตว์ได้เนื่องจากโครโมโซมต่างกันนะครับเพราะแนะนำว่าให้ฝึกสุนัขและนอนแยกกันเป็นการแก้ไขในระยะยาวนะครับ เรื่องราวเนื้อข่าวเป็นเรื่องราวนี้ครับและเมื่อเร็วๆนี้นะครับพนักงานหญิงของโรงพยาบาลสัตว์แห่งหนึ่งนะครับได้เจอเคสสุดแปลกนะครับหญิงเจ้าของสุนัขนะครับโทรมาสอบถามว่าขณะที่เธอนอนเปลือยกายนะครับสุนัขของเธอไม่ได้ทำหมันขึ้นขี่เธอนะครับเธอจึงกังวลว่าจะตั้งครรภ์หรือไม่นะครับพนักงานแนะนำให้พบแผนกสูตินรีเวชนะครับแต่ไม่อีกกี่วันต่อมานะครับผู้หญิงคนเดิมครับกลับโทรกลับมาอีกครั้งว่าสุนัขของฉันยังขึ้นขี่ฉันอยู่ตลอดฉันควรทำอย่างไรดีนอกจากนี้เธอยังโทรไปสอบถามโรงพยาบาลสัตว์อีกหลายแห่งด้วยคำถามเดียวกันฮะ และในเรื่องราวนี้นะครับผู้โพสต์เล่าในฟอรัมดีคาร์ดนะครับว่าเธอทำงานโรงพยาบาลสัตว์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับและก่อนเลิกงานในตอนเช้าได้รับโทรศัพท์จากผู้หญิงเจ้าของสุนัขรายหนึ่งนะครับโดยผู้หญิงนั้นถามว่านะครับเมื่อคืนฉันนอนอยู่แล้วสุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ของฉันขึ้นขี่ฉันจะตั้งครรภ์ไหมและฉันนอนเปลือยกายและสุนัขของฉันยังไม่ได้ทำหมันมันมักจะขึ้นขี่ฉันตอนฉันหลับ และในเรื่องราวนี้ครับผู้โพสต์จึงตอบกลับไปว่านะครับแนะนำให้คุณไปตรวจที่โรงพยาบาลและนำสุนัขไปทำหมันโดยเร็วหญิงเจ้าของสุนัขถามว่าควรไปแผนกไหนผู้โพสต์จึงตอบว่าควรไปสูตินรีเวช และในเรื่องราวนี้นะครับผ่านไปไม่กี่วันนะครับผู้หญิงคนนั้นคนเดิมครับโทรกลับมาอีกครั้งและถามว่านะครับสุนัขของฉันยังขึ้นขี่ฉันอยู่ทำอย่างไรดีนะครับผู้โพสต์จึงตอบกลับไปว่านะครับรีบพาให้สัตวแพทย์ประเมินและทำหมันเถอะ และเรื่องราวนี้ครับเธอยังเล่าต่ออีกว่านะครับคุยกันเกือบครึ่งชั่วโมง วนเวียนวนเวียนอยู่เรื่องเดิมนะครับจนภายหลังได้ยินจากโรงพยาบาลสัตว์แห่งอื่นบอกว่านะครับผู้หญิงคนนี้โทรไปสอบถามที่นั่นด้วยคำถามเดียวกันและกลายเป็นเรื่องหลอนในวงการโรงพยาบาลสัตวแพทย์เลยทีเดียวนะครับ และหลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ไปนะครับมีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นเช่นข้อมูลแน่นมากแต่เธอควรไปพบจิตแพทย์ด้วยนะหมายถึงว่าเจ้าของสุนัขใช่ไหมครับและมนุษย์กับสุนัขมีความแตกต่างของโครโมโซมไม่สามารถตั้งครรภ์ได้นะครับถึงจะไม่ตั้งครรภ์แต่ไม่รู้ว่าเธออยากหยุดพฤติกรรมนี้จริงๆหรือแค่คิดว่าไม่ท้องเลยปล่อยให้เกิดขึ้นต่อๆไปถ้าอยากหยุดควรฝึกสุนัขให้นอนในกรงต่อโอ้ โหลดกระเป๋าหนักผิดปกติโดนเรียกตรวจข้างในสิ่งเดียวขำทั้งสนามบินนะครับโหลดกระเป๋าหนักผิดปกติครับสี่สิบสองกิโลกรัมโดนเรียกตรวจครับเปิดออกดูข้างในมีเพียงสิ่งเดียวทำเอาเจ้าหน้าที่นะครับขำกันทั้งสนามบินนะครับเดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวย่อแล้วก็เนื้อข่าวเต็มเกี่ยวกับประเด็นนี้ครับว่าเรื่องราวเกิดขึ้นอะไรไง เรื่องราวและข่าวย่อๆเรื่องราวเลยครับชายชาวญี่ปุ่นครับถูกเรียกตรวจสอบกระเป๋าที่สนามบินฮอกไกโดนะครับหลังพบว่าน้ำหนักผิดปกติถึงสี่สิบสองกิโลกรัมครับและเมื่อเปิดออกเจ้าที่ถึงกับขำเพราะข้างในครับมีเบียร์ล้วนๆถึงเจ็ดสิบสองกระป๋องนะครับไม่มีเสื้อผ้าเลยนะครับเจ้าตัวอยากอธิบายต่อนะครับว่าเบียร์นี้มีเฉพาะฮอกไกโดเท่านั้นช่วยผ่อนคลายให้คิดถึงบ้านเขาจึงเดินทาง first class ไม่ต้องเสียค่าสัมภาระเพิ่มครับเรื่องนี้ทำให้คนในสนามบินและชาวเน็ตต่างพากันขำและสนุกสนานนะครับผม และเรื่องราวนี้ครับแต่ละสายการบินครับมีกฎเรื่องน้ำหนักกระเป๋าสัมภาระที่กำหนดแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับหากน้ำหนักเกินที่กำหนดครับอาจต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมนะครับหรือแม้กระทั่งถูกปฏิเสธไม่ให้โหลดใต้เครื่องได้นะครับและเรื่องราวนี้ครับชายชาวญี่ปุ่นรายหนึ่งครับที่สนามบินนิวซีโตเซนะครับฮอกไกโดนะครับได้เจอเรื่องที่ชวนขำเมื่อโหลดกระเป๋าหนักถึงสี่สิบสองกิโลกรัมนะครับเจ้าที่จึงขอให้เปิดนะครับเพื่อตรวจสอบนะครับแต่พอเห็นของข้างในเท่านั้นแหละนะครับทั้งสนามบินครับถึงกับกั้นขำไม่อยู่นะครับ และในเรื่องราวนี้นะครับชายคนดังกล่าวได้เล่าต่อว่านะครับหลังจากโหลดสัมภาระเสร็จนะครับก็ได้รับคำประกาศจากสนามบินนะครับให้กลับไปที่เคาน์เตอร์นะครับเนื่องจากครับกระเป๋าของเขาหนักผิดปกตินะครับเจ้าที่จึงต้องเรียกตัวกลับมาเพื่อเช็คนะครับเมื่อเปิดกระเป๋าออกครับทุกคนถึงกับตะลึงครับเพราะข้างในครับมีแต่เบียร์ครับจำนวนเจ็ดสิบสองกระป๋องครับไม่มีเสื้อผ้าหรือของใช้อื่นเลยนะครับทำเอาเจ้าที่ทั้งงงและขำว่าเพื่อ ในเรื่องราวนี้นะครับชายคนนี้ได้อธิบายเพิ่มเติมว่านะครับเขาทำงานอยู่ต่างเมืองนะครับและเบียร์ชนิดนี้ครับมีขายเฉพาะฮอกไกโดเท่านั้นอ๋อ มันจึงกลายเป็นเหมือนเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับในยามคิดถึงบ้านนะครับและเขามักจะสั่งทาง Amazon นะครับแต่ครั้งนี้นะครับอยากลองโหลดให้ได้มากที่สุดแต่อย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากเขาเดินทาง First Class นะครับจึงอนุญาตให้โหลดกระเป๋าได้สามใบนะครับและกำหนดสูงสุดต่อใบคือสามสิบสองกิโลกรัมนะครับและเมื่อนำมารวมกันแล้วนะครับเขาอยู่ในเกณฑ์เก้าสิบหกกิโลกรัมนะครับไม่ต้องจ่ายค่าสัมภาระเกินนะครับ หลังจากเรื่องราวนี้ครับถูกเปิดเผยและแพร่ในโซเชียลนะครับก็มีชาวเน็ตมากมายคอมเมนต์อย่างสนุกสนานนะครับเช่นนี่มันบ้าสุดๆไปเลยทั้งสนามบินคงฮากระจายเสื้อผ้าไม่ต้องมีแค่เบียร์ก็พอและคอมเมนต์สุดท้ายครับทำไมไม่ส่งทางไปรษณีย์แทนล่ะเออว่ะ <laughs> หนูกลัวเข้าห้องน้ำลูกสามขวบพูดแปลกๆครับแม่ถอดกางเกงดูร้องไห้โฮนะครับแม่เอะใจลูกสาวสามขวบครับกลับมาจากโรงเรียนนะครับไม่ยอมเข้าห้องน้ำถอดกางเกงตรวจดูเช็คร่องรอยตามร่างกายครับรู้ที่มาครับยิ่งใจสลายนะครับเดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวย่อแล้วก็เนื้อข่าวเต็มเกี่ยวกับประเด็นครับเรื่องราวเกิดขึ้นอะไรไงครับป่า เรื่องราวในข่าวย่อๆเรื่องราวนี้ครับแม่ชาวจีนนะครับสังเกตเห็นลูกสาววัยสามขวบนะครับมีพฤติกรรมแปลกๆครับกลัวการเข้าห้องน้ำนะครับและเมื่อถอดกางเกงลูกเพื่อตรวจสอบจึงพบรอยฟกช้ำและรอยขีดข่วนนะครับจึงพูดคุยกับลูกและพบว่านะครับครูที่โรงเรียนนะครับใช้วิธีรุนแรงและข่มขู่ให้เด็กเข้าห้องน้ำตามเวลาที่กำหนดด้วยนะครับและเมื่อแม่ร้องเรียนกับทางโรงเรียนครับครูคนดังกล่าวถูกพักงานครับและโรงเรียนครับสัญญาว่าจะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างจริงจังเพื่อป้องกันเหตุซ้ำรอยนะครับในขณะแม่ยืนยันว่าจะอยู่เคียงข้างและปกป้องลูกสาวจนกว่าลูกสาวนะครับจะกลับมาสดใสอีกครั้งนะครับคุณแม่ที่แท้ทรูนะครับ และเรื่องราวนี้ครับกลายเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจอย่างมากนะครับในกรณีหญิงชาวจีนอายุ สามสิบสอง ปีนะครับได้แชร์เรื่องราวผ่านทาง หนึ่งหกสาม ดอท คอม นะครับโดยบอกว่านะครับฉันเป็นแม่ธรรมดาคนหนึ่งที่เหมือนกับคนคนอื่นนะครับที่พยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกทุกๆวันแต่มีบางเหตุการณ์ที่ไม่ว่าจะเตรียมตัวอย่างไรก็ไม่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้ และในเรื่องราวนี้ครับเธอยังเล่าต่ออีกว่านะครับตนเองครับมีลูกสาววัยสามขวบที่น่ารักและแสนบริสุทธิ์นะครับและเมื่อไปโรงเรียนก็มักกลับมาบ้านอย่างมีความสุขเสมอแต่ในช่วงสัปดาห์นี้กลับมีพฤติกรรมแปลกๆทุกครั้งที่ถามถึงเรื่องที่โรงเรียนก็จะยิ้มและเขินๆหรือเปลี่ยนหัวข้อสนทนาไปเลยในตอนแรกเธอเองก็คิดว่าก็ไม่สนใจอะไรมากนักเพราะคิดว่าบางทีลูกอาจจะเหนื่อยเล็กน้อยหรือเพียงไม่อยากเล่าอะไรบางอย่างหรือเปล่า แต่แล้วครับเธอก็ตระหนักถึงสิ่งที่ผิดปกติมากนะครับนั่นคือลูกกลัวการเข้าห้องน้ำนะครับทุกครั้งมักจะรีบพูดว่าหนูไม่ปวดห้องน้ำแต่เธอรู้ว่าลูกกำลังจะพยายามกั้นเอาไว้ก็ตามนะครับโดยเข้าใจว่าอาจจะท้องผูกหรือไม่ชอบเข้าห้องน้ำที่โรงเรียนแต่อะไรก็ตามนะครับเรื่องราวก็ค่อยๆกลายเป็นเรื่องราวที่ร้ายแรงมากขึ้นนะครับและเรื่องราวต่อมานะครับลูกเลยเริ่มกั้นไว้กั้นไว้ไว้หลายชั่วโมงมากนะครับบางครั้งก็ตลอดทั้งวันและเมื่อไม่อาจกลั้นเอาไว้ได้อีกต่อไป เขาก็จะตกในภาวะตื่นตระหนก เตรียมตัวรับมือน้ำตาไหลนองหน้า แต่ก็ยังคงปฏิเสธที่จะไปห้องน้ำโดยเด็ดขาดผู้เป็นแม่ไม่สามารถยืนดูเฉยและดูได้อีกต่อไปมีวันหนึ่งครับจึงพยายามเกลี้ยกล่อมเพื่อหาต้นตอปัญหาจากลูกสาวครับ และเรื่องราวนี้ครับเธอก็เริ่มพูดเบาๆว่านะครับแม่จะช่วยลูกเองโอเคไหมแม่จะอยู่ที่นี่กับลูกลูกสาวฟังจบก็เงียบกัดริมฝีปากอย่างลังเลจากนั้นก็พยักหน้าอย่างไม่เต็มใจนะครับตอนนั้นเธอเองจึงเริ่มถอดกางเกงของลูกออกอย่างอ่อนโยนและเหมือนทำที่ทำทุกวันนะครับแต่แล้วก็ต้องตกตะลึงครับเมื่อเห็นรอยฟกช้ำและรอยขีดข่วนเล็กๆบนผิวหนังของลูกนะครับซึ่งเธอไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ และแน่นอนว่านะครับมีบางอย่างเกิดขึ้นกับลูกสาวของเธอโดยที่เธอไม่รู้นะครับและทันใดนั้นนะครับลูกสาวก็กรีดร้องนะครับสะอึกสะอื้นไห้นะครับและขดตัวสั่นนะครับทำให้หัวใจของคนเป็นแม่ยิ่งแตกสลายนะครับแม้เธอจะอุ้มลูกขึ้นมาปลอบนะครับแต่เด็กน้อยก็ยังไม่หยุดร้องไห้นะครับและในตอนนั้นที่เธอพยายามที่สงบสติอารมณ์นะครับแต่ที่จริงแล้วเต็มไปด้วยความวิตกกังวลมากมายและสับสนนะครับว่าทำไมลูกถึงมีปฏิกิริยาแบบนี้เกิดอะไรขึ้นกับลูกฉันและความไม่สบายใจเหล่านั้นครับเป็นความรู้สึกแทบจะหายใจไม่ออกนะครับหลังจากปลอบโยนอยู่สักพักนะครับเด็กน้อยก็ค่อยๆหยุดร้องไห้นะครับแต่ดวงตาของเขายังเต็มไปด้วยความกลัวนะครับผู้เป็นแม่จึงลดเสียงลงแล้วถามว่าลูกบอกแม่ได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นเด็กน้อยส่ายหัวแล้วพึมพำเป็นประโยคที่ไม่สมบูรณ์ด้วยเสียงสั่นเทานะครับแม้ฟังไม่ได้ใจความนักครับแต่ก็ทำให้เชื่อว่าต้องผ่านเรื่องราวเลวร้ายบางอย่างมานะครับและผู้เป็นแม่จึงพยายามนึกถึงเรื่องที่เป็นไปได้นะครับจนกระทั่งครับพบความจริงอันโหดร้ายนะครับและเธอครับยังนึกถึงเรื่องหนึ่งออกนะครับลูกของเธอครับเคยพูดถึงคุณครูที่โรงเรียนนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการไปห้องน้ำนะครับและเกี่ยวกับการรู้สึกกลัวนะครับจึงค่อยๆถามจนรู้ว่านะครับครั้งหนึ่งลูกสาวเคยเข้าห้องน้ำโดยที่ยังไม่ได้ถอดกางเกงทำให้คุณครูรู้สึกหงุดหงิดและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับก็เริ่มบังคับให้เข้าน้ำตามเวลาที่กำหนดเท่านั้นแม้ว่าเด็กครับไม่ต้องการก็ตามนะครับและหากขัดขืนก็จะดุครับถึงขั้นตะโกนเสียงดังจนตกใจกลัวนะครับฮะและมีครั้งหนึ่งครับที่ร้องไห้ออกมานะครับก็โดนครูขู่ว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครจะลงโทษให้แรงยิ่งขึ้นนะครับโอ้ได้เหรอครูและเรื่องราวนี้ครับทุกคำที่ลูกพูดออกมานะครับเหมือนมีมีดแทงเข้าไปในหัวใจของแม่นะครับเธออุ้มลูกน้อยไว้แน่นนะครับพยายามควบคุมอารมณ์นะครับไม่ให้ลูกเห็นว่าแม่กำลังตัวสั่นนะครับและเวลานี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือการทำให้ลูกรู้สึกปลอดภัยนะครับเพราะเธอรู้ว่านะครับตอนนี้ลูกยังเด็กเกินไปที่จะแสดงออกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างเต็มที่นะครับแต่ปฏิกิริยาที่เห็นนั้นนะครับก็บอกทุกอย่างได้แล้วนะครับ และในเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับเธอตัดสินใจไปโรงเรียนพร้อมกับลูกนะครับขอพบครูประจำชั้นและอาจารย์ใหญ่เพื่อชี้แจงเรื่องนี้นะครับในตอนแรกนะครับครูได้ปฏิเสธถึงความรับผิดชอบนะครับโดยบอกว่าเธอต้องการเพียงแค่สร้างให้เด็กมีนิสัยที่ดีเท่านั้นนะครับแต่ในเมื่อเธอนะครับยังคงเผชิญหน้ากับเรื่องนี้นะครับอย่างไม่ลดละด้วยนะครับผู้ปกครองคนอื่นๆก็เริ่มนึกถึงสัญญาณที่ผิดปกติในตัวลูกๆของพวกเขาด้วยนะครับหลังจากนั้นครับมีการถกเถียงกันมากขึ้นนะครับในที่สุดครับโรงเรียนได้มีการเปิดการสืบสวนที่แท้จริงและจริงจังอย่างที่สุดนะครับและในไม่กี่วันต่อมานะครับเธอก็ได้รับแจ้งว่าครูคนนี้ครับถูกพักงานเพื่อรอการสอบสวนนะครับและโรงเรียนยังให้คำเชื่อมั่นนะครับว่าจะเข้มงวดกับกระบวนการตรวจสอบนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าเหตุการณ์นี้หรือการที่คล้ายกันจะไม่เกิดขึ้นกับเด็กคนอื่นอีก และสุดท้ายนี้นะครับผู้ที่เป็นแม่นะครับได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ไว้ว่านะครับแม้ว่าฉันจะยังหนักอึ้งกับเรื่องนี้อย่างน้อยฉันก็รู้ว่าสิ่งที่ฉันทำอ่ะมันถูกต้องลูกสาวของฉันต้องใช้เวลาในการเอาชนะความกลัวของตัวเองและฉันต้องใช้เวลาสักพักเพื่อเรียกความไว้วางใจในสถานที่ที่ฉันเคยคิดว่าปลอดภัยสำหรับลูกกลับคืนมาแต่ฉันก็ยังเชื่อว่าตราบใดที่ลูกมีแม่คนนี้อยู่ข้างๆลูกจะค่อยๆกลับมาสดใสและไร้เดียงสาได้อย่างเดิมอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหวิขนลุกเลยว่ะและในเรื่องราวนี้ครับการเป็นแม่เป็นการเดินทางที่ยาวนานครับในช่วงเวลาเช่นนี้นะครับทำให้ตระหนักถึงได้ว่านะครับความรักไม่ได้หมายถึงการกอดหรือปลอบโยนเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ยังหมายถึงการเข้มแข็งเพียงพอนะครับที่จะปกป้องลูกในจนวินาทีสุดท้ายอีกด้วยนะครับแม้ไม่รู้ว่าเส้นทางนี้จะอีกยาวนานหรือว่าข้างหน้าจะไกลแค่ไหนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผู้เป็นแม่นั้นรู้แน่ๆนะครับคือจะต้องไม่ปล่อยให้ลูกเผชิญความกลัวเพียงลำพังนะครับแต่เป็นเพียงกำแพงที่แข็งแกร่งเพื่อให้ลูกสามารถพึ่งพาได้ตลอดเวลานะครับโอ้โหปรบมือเลยวะนึกถึงแม่ผมเลยนะครับเนี่ย โอ้สุดยอดจริงเรื่องนี้ เป็นอย่างไรบ้างครับ อี พี นี้ครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ กดยังกดหน่อยแล้วเออ